คนที่มีเลขมือถือเลขท้าย3เลข3ตัวสุดท้ายเนาะ เขาบอกว่าเป็นคนดื้อ ดื้อในความหมายคือพร้อมที่จะ พูดคุย ต่อรองไม่กลัวอะไรง่ายๆเขาเรียกว่าเป็นคนไม่กลัวอะไรง่ายๆพร้อมที่จะพูดคุย พร้อมที่จะประชันพร้อมที่จะถกปัญหา discuss พร้อมที่จะ เข้าถึงสิ่งที่อยากจะได้ แต่นั่นมันคือความทรหด เลขนี้เขาเรียกเลขแห่งความทรหด ฉะนั้นใครได้เลข3เป็นตัวสุดท้ายเป็นคนสู้ เขาเรียกว่า จนสุดหัวใจอ่ะสู้จนยิบตา นั่นแหละ ฉะนั้นเลข3ถือว่าเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่เป็นคนแบบหนีปัญหา แต่กล้าที่จะคุยพูด กอฟฟี่บอกว่าจริงค่ะขอบคุณครับ เลข3เนาะ เลขตัวสุดท้ายมือถือนะเลข3ฉะนั้นจะเป็นอย่างที่ผมบอก ถ้าคุณผู้ชมแบบอยากจะแบบ ให้ตัวเองเปลี่ยนต้องมีเลข3ตัวสุดท้ายไม่ใช่เลขตัวเดียว3ตัวมันถึงจะได้ ฉะนั้นคนที่มีเลข3อีกส่วนหนึ่งคือเหนื่อยกับการเดินทางเป็นชีวิตที่เหนื่อยกับการเดินทาง เช่น ทำงานเป็นกะเนาะหรือ ดึกดื่นดื่น ค่ำๆเช้าๆต้องเดินทางต้องไปไม่เหมือนชาวบ้านคือมีปัญหาเรื่องการเดินทาง คุณอาจจะมีความสุขก็ได้นะแต่คุณก็บ่น ในความหมายคือ ชอบเจอที่มืดๆหรือที่สว่างสว่างสลัวสลัว กลับบ้านทีก็มืดละ หรือว่าสลัวสลัวอะไรเงี้ยเนาะ พัชรินบอกจริงครับพ่อ เลข3เนาะเดี๋ยวเราจะทำนายไป เลข3อีกนิดนึง ใครที่มีเลข3ต้องรีบเปลี่ยน เพราะว่าต้องไปนวดบ่อย ต้องไปฝังเข็มต้องไปเจาะเอาน้ำออกปวดกล้ามเนื้อเอ็นกระดูก หรือเขาเรียกว่า ต้องนวดตัวเองบ่อยๆแล้วกันแต่อีกในหนึ่งเขาบอกคนที่มีเลข3คือเป็นคนที่ เขาเรียกว่า จริงๆมันดูเหมือนแข็งแรงนะแต่มันไม่แข็งแรงพอ ในบางครั้งมันพอเวลาป่วยเขาบอกว่าป่วยหนัก ไม่ก็ไม่อะไรเงี้ยเนาะ เลข5เนาะ คนที่มีเลข5ตัวสุดท้ายเนาะ เขาบอกว่าถ้าเป็นเลขมือถือเนาะ เขาบอกว่าเป็นคนเกื้อกูล จุนเจือ แต่บางคนมองเราเป็นคนมัธยัสถ์ไป บางคนมองว่าเรา ขี้เหนียวได้บางคนนะบางคนแต่ถือว่าเป็นคนมีน้ำใจสูงถ้ารู้จักแล้วอ่ะ เป็นคนที่มีน้ำใจสูงแต่เลข5เป็นเลข ของการให้ฉะนั้นเลขนี้ใครมี ต้องมีเลข3ตัวแล้วกันแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บมันจะกลายเป็นคนที่ มีเท่าไหร่พร้อมที่จะถูกหลอกและให้คน คนที่มีเลข5กับเลข3ส่วนใหญ่นะผมบอกเลยเมื่อกี้พูดเลข3ไปด้วยลืมพูด ส่วนใหญ่แล้วจะถูกหลอก ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมความหมายคือ คุณมีลูกหนี้แล้วกันหรือคุณถูกหลอกโดยที่คุณเสียดายและเสียใจมากๆคนอย่างนี้พวกสแกมเมอร์ หรือโรแมนซ์ พวกหลอกให้รักเนี่ยหรือว่าหลอกให้เชื่ออะไรบางอย่างเนี่ยพร้อมจะเสียเงินแล้วเนี่ย <laughs> เลข5อีกนิดนึง เลข5เขาเรียกว่าเลข คนส่วนใหญ่ที่มีเลข5จะไม่ชอบขับรถ หรือถ้าขับ หลงทางต้องมี GPS ความหมายก็คือไม่ชอบจดจำหรือถ้าจดจำต้องเอากระดาษปากกามาจดถึงจะจำ แต่ถ้าจะแบบให้จำนู่นจำนี่ ไม่อยากจำโดยเฉพาะเส้นทางหรือการทำที่ทำไม่ได้บางคนขี่จักรยานไม่ได้นะ บางคนขี่มอเตอร์ไบค์ไม่ได้บางคนขี่ขับรถไม่ได้ความหมายคือเป็นคนไม่คล่องเรื่องพวกนี้ <laughs> เลข5แต่เลข5อย่าลืมนะบอกไว้เลย ชีวิตนะ ของที่อยู่ติดตัวมีอยู่2แบบให้เลือก คนที่มีเลข5ทุกคน ยามี2ชนิด ยาสมุนไพรกับยาประจำตัว ถูกสาปใครมีเลข5จำไว้เลยคุณถูกสาปเรื่องนี้ เช่นท้องผูก อะไรนะหรือ นิ่วหรือว่าอะไรนะถ่ายไม่ออกก็เรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ถ่ายไม่ออกจนเป็นแผลริดสีดวง วรรณสอนบอกแม่นมากครับพ่อ หลงทางบ่อยค่ะถูกต้องนั่นแหละ เซเว่นสตาร์บอกโหสวัสดีครับพ่อแม่นมากๆครับ เปลี่ยนด่วนเลขท้าย3ตัวเอาไปจากผมมีค่าครูนะ นัชนานุชนาถบอกหลงทางมากบ่อยมากค่ะเห็นไหม เปลี่ยนเบอร์ด่วนเอาใช้ลมหายใจโบเบทัสไปกระตุ้นนะจะได้ไม่เป็น ไม่งั้นมัน ไม่ได้ ที่สำคัญที่สุด อย่านอนน้อยเป็นเรื่อง จำไว้เลยนะบอกกับตัวเองอย่านอนน้อยนอนน้อยเมื่อไหร่เป็นเรื่อง เพราะว่าโอกาสเป็นโรคกำเริบเช่นโรคภูมิแพ้NNP บอกแม่นมากเลยค่ะ กระท่อมบอกแม่นมากค่ะโอ้ขอบคุณครับ เลข7เนาะเดี๋ยวหลับตาดูให้ครับ เห็นอย่างนี้นะเป็นคนขี้น้อยใจ คนที่มีเลข7คือทำดีไม่ได้ดี มีเลข7เขาเรียกว่าเป็นเลขแห่งการน้อยใจ พยายามทุ่มเทให้เต็มที่แต่ ผลลัพธ์ไม่ได้อย่างหวังไม่ได้เต็มที่ฉะนั้นเป็นคนที่น้อยใจจนไม่สนใจอะไรแล้ว แต่ ทำไปทำดีไป ทำต่อไปทำไป มันทำหลายรอบไงมันถึงไม่เข็ดสักทีเขาเรียกว่าเป็นคนไม่เข็ด เขาเรียกว่าเจ็บไม่เข็ด มีแฟน หลอกก็เจ็บไม่เข็ด เจ้านายให้ทำเพื่อนร่วมงานหลอก ไม่เข็ดเจอคนหลอกง่ายอ่ะ คือเชื่อไง เชื่อและศรัทธาคน แต่ หลอกซ้ำหลายรอบ ไม่แล้วนะจะไม่แล้วจะไม่ให้ยืมเงินละอาจจะไม่ทำแล้วจะไม่เอาละเอาใจอ่อนคบอีกแล้วอะไรเงี้ยคนที่มีเลข7ตัวสุดท้าย นั่นแหละต้องเปลี่ยนด่วนเลยอันนี้คือแบบคนรอบข้างคนใกล้ชิด ทำให้เราเสียใจ เสียใจมากๆด้วย น้ำตาตกในเขาเรียกเลขน้ำตาตกใน เลข7อ่ะลองดู เฮ้ยนิตยาบอกใช่ค่ะแม่นมากค่ะขี้น้อยใจใช่เลยนั่นแหละ เปลี่ยนเนาะจะได้ชีวิตจะได้มีความสุข ติดต่อมาได้ที่ LINE @โพเพทัส2021เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่ลำบากเรื่องเงินไม่ได้มีปัญหาก็โอเค ถ้ามีปัญหาเอาเงินไปใช้ไปกินก่อนอย่าเปลี่ยน3ตัวสุดท้ายกับผมนะครับ เพราะว่าผมไม่เปลี่ยนให้ไม่ได้เพราะว่าหยิ่ง ไม่ได้เป็นเพราะอะไรเพราะว่าผมไม่ได้เกิดมาเพื่อทำการค้า อยากจะช่วยคนที่ เชื่อศรัทธาแค่นั้น ชีวิตคนเราแค่นั้นพอ เลข7เนาะ เขาเรียกว่าเลขนอนตื่นสายหรือ ขยันก็ขยันแบบ หูดับปับไหม พอไม่ก็ ขี้เกียจไปเลยอะไรเงี้ย คนอย่างนี้ต้องให้คนเรียก มันเหมือนกับแต่จริงๆเป็นคนตื่นเช้ามากเลยนะคนที่มีเลข7นี่คือแบบไม่รู้ตื่นทำอะไร เข้าใจความหมายนะมันมีอยู่มันเหมือนช่วงเวลาของชีวิตมันแปลกๆ มันจะมีคน2ชนิดไง คนที่มีเลข7จะเป็นคน2ชนิด บางครั้งอะไรรู้ปะ ลูกสหภพบอกผมได้มาจากพ่อตั้งแต่ปี2019แล้วครับเลข488โอ้เลขใกล้พ่อนะพ่อ888ความหมายคือแบบต้องให้เรียกต้องให้บอกนี่หมายถึงคนกลุ่มหนึ่ง แต่คนอีกกลุ่มหนึ่งคือโอ้โห เดี๋ยวไปโผล่ที่บนภูเขาละ ไปดูดาวดูตาก เดี๋ยวก็แบบไปโผล่ในน้ำแล้วไปเล่นน้ำ เข้าใจความหมายไหมคือแบบเอ้ยอะไรวะเนี่ย แล้วเป็นคนแบบเขาเรียกว่า เวลาไม่เหมือน คนอื่น แค่นั้นเอง อย่างที่บอกไงบางทีแบบคนอื่นเขานอนกันนี่ไม่รู้ไปโผล่ที่ไหนไปดูพลุไปดูแบบ ไปวิ่งมาราธอนอะไรเงี้ย <laughs> อ่ะ